วันนี้พามาที่ 42 Gerden cafe and Resort นะคะ มีต้นไม้เยอะมาก มีแคคตัสสวยๆ อยู่บริเวณหน้าร้านนะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็จะมาเจอน้ำตกต้นไม้เขียวชอุ่มเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เห็นต้นไม้สวยเขียว ของตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็แอบเห็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ มีน้ำอยู่ตลอดแนวของร้านนะคะ สระว่ายน้ำนี้เขาก็ให้ลูกค้าเล่นได้ค่ะ ทางเดินรอบๆก็จะเป็นต้นไม้ดอกไม้ธรรมชาติ เย็นสบาย ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็ลำธารค่ะ น้ำตกเล็กๆ เสียงน้ำตกไหลนะคะค่ะ ทุกมุมก็จะมีต้นไม้แล้วก็น้ำตกนะคะ น้ำลำธารนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูอาหารกันนะคะ เราจะเข้าไปทานอาหารกันก่อนนะคะ เมนูเด่นของร้านนี้ก็คือขนมหัวผักกาดค่ะ แล้วก็เมนูก็จะมีทั้งเครื่องดื่มนะคะต่างๆให้เลือกสรร แล้วก็จะมีพวกอาหารนะคะ ตามสั่งข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดทอดน้ำปลานะคะ ยำอะไรอะสักอย่างนี้แหละค่ะ แกงเผ็ดนะคะ น้ำเขาข้นมาก กินกับขนมจีนอร่อยมากเลยนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาเดินดูสวนต่อนะคะ ด้านหลัง เขียวๆนะคะ แล้วก็มีน้ำไหลตลอดค่ะ แอบเห็นปลาคาร์ฟนะคะ เยอะแยะมากมาย เยอะมากๆเลยค่ะ ปลาคาร์ฟสวยมากๆเลยนะคะ ดูแล้วชื่นใจค่ะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ เฮ้ยมันไม่ได้กินอาหารเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มาเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยตกลงดีหรือไม่ดีวะเนี่ยเท้าฉัน
จะเห็นว่าจะมีปลาตัวเล็กๆมาต่อเท้านะคะ เป็นการสปาเท้าไปในตัวช่วยในการผ่อนคลาย แต่ขอบอกนะคะ อันนี้เท้าผู้ชายนะคะ ไม่ใช่เท้าอีฉันค่ะ